ผักตบชวาเป็นพืชน้ำล้มลุกสามารถอยู่ได้ทุกสภาพน้ำ มีถิ่นกำเนิดในแถบลุ่มน้ำอเมซอนประเทศบราซิล ในทวีปอเมริกาใต้ มีดอกสีม่วงอ่อน คล้ายช่อดอกกล้วยไม้ และแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นวัชพืชที่ร้ายแรงในแหล่งน้ำทั่วไปของประเทศไทย แต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์ต้นทุนภูมิปัญญาเดิมของป้ามารุมมีท้วม กลุ่มวิสาหกิจแม่บ้านเกษตรจักสานจังหวัดอุตรดิตถ์ที่นำผักตบชวามาต่อยอดภูมิปัญญาจากการสานไม้ไผ่ แปรเปลี่ยนเป็นผักตบชวา ที่หาได้ง่ายจากในท้องที่บ้านเตาไหเหนือ ที่มีการระบาดอยู่เป็นจำนวนมาก เก็บเกี่ยวคัดแยกขนาดของก้านผักตบชวาที่ยาว และมีขนาดพอเหมาะตามอายุการเก็บเกี่ยวนำมาตากแห้งเพื่อป้องกันเชื้อรา สีของผักตบชวาจะแปรเปลี่ยนไปตามอายุของผักตบชวาที่เก็บเกี่ยวก่อนหลัง ซึ่งแม่บ้านที่นี่มีการดัดแปลงลายถักทอผักตบชวาหลากหลายลวดลายด้วยกัน เช่น ลายเม็ดแตง ลายเม็ดมะขาม ลายน้ำไหล ลายก้างปลา ลายดอกแก้ว มาเป็นงานหัตถกรรมจากสารประดิษฐ์ ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันแตกต่างกันไป เช่น กระจาด กระบุง ตะกร้า สืบทอดงานฝีมือสู่ลูกหลานเรื่อยมา
ตัวเองอะพอมีความรู้เรื่องงานจักสานพวกงานประดิษฐ์อยู่แล้วพอชอบ ก็เลยพากันมาทำหาลวดลายมาสร้างขึ้นมาเองมั่งลวดลายตามที่ว่าของกลุ่มอื่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยไปดูงาน มาแล้วก็จดจำของเขามาว่าลายแบบไหน อะไรนะนี่เราก็มาดัดแปลงว่า พอ เสร็จแล้วเราก็มาทำออกแบบของตัวเองได้ หลายแบบหลายลายนี่เราก็พอมีความสามารถเนาะเราก็ทำได้ เขาก็พอใจแล้วก็ ขายได้
โดยผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรจักสานผักตบชวาจังหวัดอุตรดิตถ์ที่มีทั้งของใช้และของตกแต่งบ้าน สร้างสรรค์มาจากภูมิปัญญาที่มีอัตลักษณ์ของพื้นที่ คือคอลเลกชันไก่ มีทั้งตะกร้าไก่ขนาดต่างๆ กระปุกฝาปิดรูปไก่ ที่รองจานรองแก้วครอบครัวไก่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากไก่ ซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของท้องถิ่น ด้วยความเป็นเมืองพระยาพิชัย ซึ่งท่านโปรดปรานการเลี้ยงไก่ชนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะไก่ชนพันธุ์เขียวพาลี ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์
คือผักตบชวามันอยู่ในท้องถิ่นแล้วเราก็ไม่ต้องไปหาซื้อ แล้วต้นทุนเราก็เอาแรงงานสักวันหนึ่งไปเก็บมาตากเขาไว้ แล้วก็ไม่มีต้นทุนก็คือค่าแรงนิดหน่อย ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็มีรายได้เสริมต่อวันว่าที่เราทำนาทำสวนหรือว่าคนไม่ได้ทำอะไรนะเขาก็มีรายได้เสริมพอได้ซื้อกินไปก็ภูมิใจอะว่าเราทำ คือถูกใจคนใช้ แล้วเขาก็ติดตาม พอเห็นเพื่อนอีกคนนึงซื้อไป อยากได้อยากได้สั่งมา สั่งมาแล้วก็ทำให้
ในปัจจุบันป้ามารุมเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกว่ามียอดออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาจากหลากหลายหน่วยงาน แต่ผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบ ผลิตภัณฑ์ของใช้ที่แปรรูปมาจากผักตบชวา ทั้งที่นำไปใช้เองหรือนำไปเป็นของฝาก หากท่านผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์โอท็อป4ดาว กลุ่มแม่บ้านเกษตรจักสานผักตบชวา บ้านเต่าไหเหนือ จังหวัดอุตรดิตถ์สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 766 5298 ได้เลยครับ